แค่แนวการขูด เนี่ยมัน ตรงนี้ค่ะ เหมือนว่าจะกวาด ถ้าเกิดว่าขูดขวางอย่างเงี้ยมันก็จะกวาดออกไม่ได้ ต้องขูดตามแนวกล้ามเนื้อออกมา
เจ็บด้วย
เพราะว่ามันเป็นขั้นบันได
พี่เขาไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ
ถ้าถูดขวางตรงลงมาเนี่ยเจ็บแน่
คือถ้าช่วงที่ไม่ได้โดนกระดูกเนี่ย
มาก
ไม่
ช่วงที่
กระดูกเนี่ยแค่รู้สึกไม่ถึงกับแบบเจ็บมาก
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เป็นอะไรเนี่ยเขาจะไม่เจ็บจะไม่คือไม่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นนะมันจะปุ๊บสะดุดขึ้นมาเลยอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตรงสะโพก ถ้าเกิดเขาไม่มีปัญหาอะไรก็รอดไป
ผมโทรเรียก บอกก่อนไหม
พี่สั่งลูกสั่งเมียมาอย่างเนี้ย
เขาไม่รู้เลย
อย่างน้อยชอบกินอะไร
เมียดีใจอะนะ
ไปมีปัญหาเปล่าเนี่ยหลังแดง
กลับไปหลังแดง
เขาบอกแดงข้างหลังไม่อะไรถ้าเป็นรอยเล็บแล้วก็ใจได้
อาจารย์แถมสักเล็บ
พี่เดี๋ยวหาคู่กันเลยนะคะ <laughs> หาคู่กันเลยนะคะ ใครคู่ใคร เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ลองทำอ่ะกลับไปจะทำไม่ได้
จะไม่กล้าทำด้วย
ขอยืมหน่อยได้ไหม
เพราะว่าเราจะได้รู้ไง
ดูที่ว่าประมาณไหนอ๋อไม่ได้เพราะส่วนตัวใช่ไหม
เอาแบบ
ผมอยากรู้
เอาแบบในถาดนะมาให้เขาหน่อย
ซื้อ
เอาแบบนี้ได้